สวัสดีค่ะ อยู่กับงานเสริมของมาดามนะคะ คือช่างนะคะ เป็นช่างนะคะ ตอนนี้ก็
มองข้างหลังยายเหมือนกับไม่ใช่ยายเลย
ย้อมผมให้แม่ค่ะ โคนผมแม่นะคะงอกค่ะ สองสีนะคะ ขาวกับดำ
ถอยหลังนิดนึงดิ
มาดามก็ซื้อน้ำยาย้อมจากบ้านมานะคะ ตอนนี้อยู่บ้านกันแตนะคะตำบลห้วยใต้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ ย้อมเสร็จแล้วแล้วก็ไดนะคะ ไดแล้วก็หนีบให้นะคะ ก็งานนี้งานฟรีนะคะทำให้แม่ค่ะ มีความสุขนะคะที่ทำเห็นคนสวยเราก็ชอบนะคะ เราชอบรักสวยรักงามเราเห็นเขาสวยเราก็โอเค มีความสุข
โอ้อย่าโดนแม่มันขยับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าโดนอย่าโดน
อ่ะหันหน้าเข้ากล้องเลยค่ะแม่
<laughs>
เอา
เข้ากล้องยังไม่ได้ทาลิปเลย
เดี๋ยววันไหนว่างๆนะจะมาแต่งหน้าให้แม่นะคะ แต่งหน้าให้แม่แล้วก็ใส่ชุดสวยๆถ่ายรูปนะคะ
อีนางมานี่ อีนาง
เอาพี่เน็ตก็เอาเสื้อมาให้แม่แล้วก็จับแต่ง
มานี่เลย
เอาผ้าถุงพี่อยู่พัทยาหมดเลยเนาะ
ไม่ต้องประทุงหรอกเสื้อสวยๆมาใส่
แล้วใส่ชุดแสกชุดแสก
เออเอาเสื้อมาแล้วจับถ่าย
เขาขโมยเอาไปหมดของแม่เขาขโมยไปหมด
น้องบอกว่าแม่ถ่ายอยู่เองก็เนาะ
แม่มาอยู่บ้านแล้วเขาไปทำแทน ทำอาทิตย์หนึ่งแล้วเอาไปหมด
อย่าเพิ่งกด
อันนี้นะคะ
เขาอัดวิดีโออยู่อย่าเพิ่งโอ้
เสร็จแล้วค่ะ ทำผมหนีบผม ค่ะย้อมแล้วก็ไดแล้วก็หนีบนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ
แค่นี้ใช่ไหม
วันนี้นอนไหนนะแม่ไหน
ดูหน้านะคะ
ยายเคยเห็นรอยเท้าเปื้อนเลือดไหม
โอเคนะคะ
ค่ะโอเคค่ะ
พอใจไหมคะคุณแม่
พอใจค่ะ
สวยเนาะ เหมือนเด็กเลยเนาะ
จ้า เออ
โอเคค่ะอันนี้ก็หมดงานมาดามแล้วนะคะ ต่อไปมาดามก็เป็นเวลาพักผ่อนแล้วค่ะ งั้นก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ